อาเสี่ยวหลงปู่หนอวังนี้ทั้งอาจารย์หลงซี่เสาหาจะมาลองแต่ว่าไม่เอาขาหนอ เตรียมตัวไล่นะอาจารย์หนอเพราะอาจารย์ตัวใหญ่หนอ นี่เป็นพยังว่า เอาท่านอาจารย์หลงซี่เสาครับเนาะเอาใส่ที่ใส่สนับแข้งเอามือหมัดเข้าไปเนี่ยเขาลงมาจากเขานะจะมาสั่งสอนมวยไทยนะครับนะ มวยไทยคือหลวงปู่ <laughs> โอ้โหโอ้โหนั่นเอ้าโอ้โอ้โอ้ อุ้ยนั่นนั่น อยู่กอง กองที่อาจารย์จะตาย ว่ายังไง ทั้งอาจารย์ ทั้งอาจารย์สู้ไหวไหม สู้ไหวแซ่ อาจารย์อยากลองอีก เอา เอาไว้นะหลวงปู่หลวงปู่กกหูโอ้ ทั้งอาจารย์หนอ ยังมีสติไหมหนอ เอาอีกไหมอาจารย์เอาฮะท่านอาจารย์เอาอีกเอานะนะเห็นไหมนี่เอานั่นโอ้ดูสิดูสิโอ้ยอาจารย์โดนอีกแล้วอาจารย์โดนโอ้ยคางอาจารย์ เอาไปยังไงหลวงปู่หลวงปู่ เป็นยังไงอาจารย์ เอาอีกไหม แล้วมึงจะให้กูตายคาเวทีไงไอ้เหี้ย